ความจำเต็มแก้ได้ ดูสิ แดงเถือกเลย มาเพิ่มพื้นที่เก็บแบบง่ายๆ ไปดูกันเลยครับ
ไปที่ไฟล์แล้วกดไปที่หน้าหลักหน้าหลักของเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็นำเอาแฟลชไดรฟ์ที่เรามีอยู่เนี่ยแหละเอามาเสียบ นำมาเสียบที่ตูด มันจะมีไดรฟ์โชว์ขึ้นมา กดเข้าไปเลยกดไปที่จุด สาม จุด ไปที่สร้างโฟลเดอร์ใหม่ แล้วตั้งชื่อจะตั้งเป็นเลขหนึ่งกดเสร็จสิ้น กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลย ไปที่แกลเลอรี่รูปต่างๆ เหล่านี้ให้เราย้ายออกไปให้หมด แล้วเดี๋ยวกลับมาลบ ครูหนึ่งจะยกตัวอย่างแค่รูปภาพตามนี้เพื่อให้เราเห็น แล้วกดปุ่มด้านซ้ายเพื่อแชร์ออก เลื่อนขึ้นไปเลือกบันทึกไปยังแอปไฟล์ กดย้อนกลับ กดเลือกหาไปที่แฟลชไดรฟ์ไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างกดบันทึก รูปเมื่อสักครู่นี้จะมาอยู่ในแฟลชไดรฟ์พอก๊อปเสร็จแล้วเขาจะเด้งกลับมาที่หน้าแกลเลอรี่ เราก็กดเลือกแล้วเลือกลบอันที่เราบันทึกเรียบร้อยแล้ว แล้วกดถังขยะ กดยืนยันลบ ลบเสร็จกดย้อนกลับเลื่อนขึ้นไปที่ถังขยะ เราก็ลบออกไปเลย เราจะได้พื้นที่เพิ่มมากขึ้น กดลบ ยืนยันลบ เวลาที่เราจะไปดูรูปต่างๆของเรา เราก็ไปที่ไฟล์ ไปที่โฟลเดอร์ชื่อหนึ่งรูปมาอยู่ในนี้แล้ว
สนใจตัวต่อแฟลชไดรฟ์กดไปที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย เอาแฟลชไดรฟ์ที่เรามีอยู่เอามาใช้งานได้เลย ถ้าอยากได้แฟลชไดรฟ์ที่มีความจุเยอะๆแล้วดีๆ กดไปที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้จะแนบลิงก์ร้านค้าที่ครูหนึ่งซื้อไว้ให้เคล็ดลับดีๆแบบนี้พิมพ์คำว่าชอบให้ด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี